ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเพื่อสังคมไทยในวันนี้นะคะ ดิฉันพันโทหญิงทัศนีอุ่นเจริญ และ
พลตรีนเรศ ถากุลโกราครับ
เราทั้งสองคนขอรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ในวันนี้เราทั้งคู่มีความภาคภูมิใจที่จะร่วมพูดคุยถึงเรื่องราวอันทรงคุณค่าของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ค่ะ นั่นก็คือเรื่องหลักการทรงงาน 27 ประการ โดยในวันนี้นะคะจะขอนำเสนอหลักการทรงงานจำนวนอีก 2 ข้อ คือหลักการทรงงานข้อที่ 17 ประโยชน์ส่วนรวม และข้อที่ 18 การพึ่งตนเองค่ะ
สำหรับในเรื่องของประโยชน์ส่วนรวมนะครับ ทรงเห็นว่าการทำงานทุกอย่างของเรานั้นมีผลเกี่ยวเนื่องถึงประโยชน์ส่วนรวมของบ้านเมืองและประชาชนทุกคน เพราะฉะนั้นจึงจำเป็นที่จะต้องปฏิบัติหน้าที่ทุกๆประการให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ โดยเต็มกำลังสติปัญญาความรู้ความสามารถ การปฏิบัติพระราชกรณียกิจและการพระราชทานพระราชดำริในการพัฒนาและช่วยเหลือพระสงฆ์นิกร ทรงระลึกถึงประโยชน์ของส่วนรวมเป็นสำคัญ ดังพระราชดำรัสความตอนหนึ่งว่า
ใครต่อใครก็บอกว่าขอให้เสียสละส่วนตัวเพื่อส่วนรวม อันนี้ฟังจนเบื่อ อาจจะรำคาญด้วยซ้ำ ว่าใครต่อใครมาก็บอกว่าขอให้คิดถึงประโยชน์ส่วนรวม อาจมานึกในใจว่าให้ให้อยู่เรื่อยแล้ว ส่วนตัวจะได้อะไร ขอให้คิดว่าคนที่ให้เพื่อส่วนรวมนั้นไม่ได้ให้ส่วนรวมแต่อย่างเดียวเป็นการให้เพื่อตัวเองสามารถที่จะมีส่วนรวมที่จะอาศัยได้ พระบรมราโชวาท พระราชทานแก่นิสิตนักศึกษา มหาวิทยาลัยขอนแก่น วันจันทร์ที่ 20 ธันวาคม พุทธศักราช 2514
อีกหนึ่งพระราชดำรัส ในการเสด็จออกมหาสมาคม ในงานพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาณท้องพระโรงศาลาราชประชาสมาคมวังไกลกังวลเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2556 ความว่า บ้านเมืองของเราเป็นปึกแผ่นมั่นคงและร่มเย็นเป็นสุขมาช้านานเพราะเรามีความยึดมั่นในชาติและต่างบำเพ็ญกรณียกิจตามหน้าที่ให้สอดคล้องเกื้อกูลเพื่อประโยชน์ส่วนรวมของชาติคนไทยทุกคนจึงควรจะได้ตระหนักในข้อนี้ให้มากแล้วตั้งใจประพฤติตัวปฏิบัติงานให้สมแก่ฐานะและหน้าที่ เพื่อให้สำเร็จประโยชน์ส่วนรวม นั่นก็คือความมั่นคงปลอดภัยของชาติบ้านเมืองไทย
ค่ะ จากหลักการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ที่ทรงมีพระราชดำรัสไว้ อันนี้ลึกซึ้งเหมือนว่าอย่างที่ท่านทรงตรัสไว้อะค่ะว่า ทำเพื่อส่วนรวมแล้วตัวเองจะได้อะไร แต่ว่าพอกลับมานึกว่า บางเรื่องอะค่ะ ถ้าเราไม่ทำสิ่งนั้น ก็จะไม่เกิดประโยชน์ขึ้น
ใช่ครับ คือจริงๆ ถ้าแต่ละคนนึกแต่ส่วนตัว นึกเอาประโยชน์ส่วนตัวเป็นที่ตั้ง ลองนึกดูเถิด
ก็จะไม่มีใครทำอะไรเลย
<laughs> บ้านเมือง
<laughs> ก็จะไม่มีใครทำอะไรเลย
คือสิ่งที่ผมมองเห็นคือมันจะเป็นภาพของความสับสนโอลหม่านไปหมด คิดดูนะว่าวิ่งไปตามท้องถนน ทุกคนก็วิ่งไปโดยคิดถึงแต่ประโยชน์ส่วนตัว
ค่ะ
โดยที่ไม่นึกถึงส่วนรวม คนที่นึกถึงส่วนรวมก็แปลว่าเขาจะเคารพกฎกติกา เขาจะทำอะไรเขาจะคิดถึงว่ามันจะส่งผลกระทบกับคนอื่นหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ถ้าคนคิดถึงแต่ส่วนตัว ไฟแดง ฉันไม่สน เพราะไฟแดงมัน
ก็จะไป
ฉันก็จะไป
ก็จะไปชนกับคนอื่นเข้า
โอ้โห มันจะสับสนวุ่นวายมากๆ
ใช่
หรือแม้กระทั่งการ กฎหมายที่มีอยู่ ถ้าเราไม่คิดถึงส่วนรวม ไม่คิดถึงกฎกติกาที่กฎกติกาที่มันมีเนี่ย เพื่อให้ส่วนรวมนั้น อยู่ร่วมกันได้อย่างปกติสุข
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าคิดถึงแต่ส่วนตัวก็จะไม่สนใจกฎกติกา ก็จะทำอะไรก็ทุกอย่างตามอำเภอใจ
ใช่ค่ะ
ผมคิด ยกตัวอย่างว่าถ้าเกิดในระดับครัวเรือน ถ้าลูกก็คิดถึงแต่ส่วนตัวของลูก ว่าทุกอย่างที่ฉันทำ แม่มันทุกวันนี้มันเริ่มมีแนวคิดนี้ออกมาแล้วด้วยนะ ไม่ทราบน้องทัศน์เคยได้ยินไหมว่า
ว่ายังไงคะ
เด็กมันมีเริ่มมีกระแสบางส่วน แต่ผมคิดว่ามันอาจจะไม่ใช่ส่วนใหญ่ของสังคมไทยหรอกที่บอกว่า พ่อแม่นะมีหน้าที่
อ๋อค่ะ
ก็ในเมื่อในการให้กำเนิดเขาออกมาแล้วเนี่ย คุณก็มีหน้าที่ที่ต้องดูแลฉัน เพราะคุณคลอดฉันออกมา เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามแต่ที่ฉันต้องการเนี่ยคุณจะต้องสรรหามาตอบสนองความต้องการของฉันให้ได้ อันนี้คือที่เราเคยได้ยิน ว่าพ่อแม่บางส่วนที่มี ลูกคิดแบบเนี้ยคิดดูแต่ว่าพ่อแม่จะทุกข์ใจขนาดไหน
ค่ะใช่
ใช่ไหมครับ เพราะว่าเด็ก ที่คิดถึงแต่ส่วนตัวแบบนั้น ไม่เขาก็จะไม่ได้สนใจว่าพ่อแม่เนี่ยโอ้โหกว่าจะเลี้ยงดูเนาะจริงๆเนี่ยถ้าเขานึกถึงตั้งแต่ ที่ท่านเริ่มตั้งครรภ์น่ะ9 เดือนน่ะกว่าจะคลอดออกมา แล้วคลอดออกมาต่อให้ยากลำบากแค่ไหนก็ตามแต่ โดยพื้นฐานของพ่อแม่เนี่ยก็จะนึกถึงลูกก่อน เรียกว่าลูกต้องอิ่ม พ่อแม่จึงจะสามารถกินได้ โดยเฉพาะพ่อแม่ที่ไม่ได้มีความเป็นอยู่ที่สุขสบายแต่เดิม
คือบางคนอาจ จะคิดว่าแบบ สร้างเขาขึ้นมาแล้วเหมือนสร้างตุ๊กตาต้องดูแล ต้องเปลี่ยนชุด
ใช่ ใช่
ต้องทำความสะอาดให้แต่ว่าเขาลืมคิดไปว่าถ้าสมมติว่าคุณพ่อคุณแม่เห็นแก่ตัว เลี้ยงไม่ไหวยากจน ถ้าเกิดเขาปล่อยให้เด็กคนนั้นเสียชีวิตไป
อ่าถ้าใช่ ใช่ ใช่
จะเกิดอะไรขึ้น
ใช่
จะมีเขาอยู่จนถึงปัจจุบันไหม
ใช่
ค่ะ
อันนี้คือในมุมอีกฝั่งหนึ่งเลย
ค่ะ
ถ้าพ่อแม่เจอลูกแบบนี้ เป็นยังไง แล้วถ้าลูกเจอพ่อแม่ที่คิดอีกแบบหนึ่งว่า เธอเป็นคนมาแล้ว เธอก็ต้องพึ่งตัวเองเธอก็ต้องดูแลตัวเอง
อืม
มีหน้าที่ ที่จะต้องทำทุกอย่างเพื่อความสุขของฉัน
อืม
ซึ่ง ผมไม่แน่ใจว่ามันมีกี่มากน้อยแต่เราพอเคยได้ยินข่าวอยู่บ้างที่พ่อแม่ที่ไม่มีความพร้อม
<chuckles> น่าจะวุ่นวาย ค่ะ
คิดถึงแต่ประโยชน์ส่วนตัวอะ ทำแล้วมีความสุขแล้วก็แต่พอถึงเวลาที่ต้องรับผิดชอบ
ก็ไม่รับผิดชอบ
และกำลังไม่มากพอ
อืม
ก็ปล่อยเด็กให้เป็นภาระหน้าที่หรือเป็นหน้าที่ของหน่วยงานอื่นๆที่ต้องมาดู
เป็นภาระของสังคมอืม
ทั้งหมดนี้ก็จะกลายเป็นภาระสังคมและคิดดูว่าถ้าเกิด
ค่ะ
เรามีคนที่คิดแบบนี้ มุ่งแต่ประโยชน์ส่วนตัวมากๆมันจะเกิดอะไรขึ้นในสังคมเรานะครับอันนี้คือส่วนที่
ค่ะ
เราชวนมองดูว่า หลักการทรงงานข้อนี้ เราควรน้อมนำมา
ปฏิบัติ
ประพฤติปฏิบัติจริงๆ
ค่ะ
ซึ่ง ประโยชน์แรกอะเมื่อสังคมสงบสุขคนที่จะมีความสุขก็คือเรานั่นแหละ
ใช่ค่ะ
จริงๆอะไรก็ตามแต่ที่ เราทำโดยที่มันไม่ไปเบียดเบียนคนอื่น ถ้าใครที่ ผมเชื่อว่าจริงๆทุกศาสนานะ สอนให้เราอยู่กันอย่างเป็นปกติสุขไม่เบียดเบียนกัน แต่ถ้าเรา ทำโดยนึกถึงแต่ประโยชน์ส่วนตัวไม่นึกถึงส่วนรวมเราก็จะไปละเมิด ไปเบียดเบียนคนอื่น ถ้า เรายึดถือหลักศาสนาดีๆ คนที่ละเมิดคนอื่นเราก็รู้สึกมีความทุกข์อยู่ในใจลึกๆโดยรู้ตัวหรือไม่รู้ตัว แต่ท่านได้ทำผิดในสิ่งที่เป็นข้อห้ามหรือข้อกำหนดของศาสนาแล้วมันจะมีความไม่สบายใจลึกๆซ่อนอยู่
ค่ะ
และเมื่อมันสิ่งนั้นมันให้ผลในตอนหลังเนี่ย มันจะมีความทุกข์ที่ตามมาอีกมากนะครับ
ค่ะและสำหรับในหลักการทรงงานข้อต่อไปค่ะ การพึ่งตนเอง การพัฒนาตามแนวพระราชดำริในเบื้องต้นเป็นการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะคะ เพื่อให้ประชาชนมีความแข็งแรงพอที่จะดำรงชีวิตได้ และขั้นตอนต่อไปก็คือการพัฒนาให้ประชาชนสามารถอยู่ในสังคมได้ตามสภาพแวดล้อม สามารถพึ่งตนเองได้อย่างยั่งยืน โดยใช้หลักคิดปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง คือการวางเส้นทางชีวิตของตนเองให้เรียบง่าย ธรรมดา และเดินทางสายกลาง ด้วยปัญญา พร้อมคุณธรรมในจิตใจ เพื่อนำชีวิตไปสู่ความสมดุลของทรัพยากร ให้มีความมั่นคง และเกิดความยั่งยืนในที่สุด เปรียบเสมือนเป็นการวางรากฐานของอาคารให้แข็งแรง ดังพระราชดำรัสความตอนหนึ่งว่า
การช่วยเหลือสนับสนุนประชาชนในการประกอบอาชีพและตั้งตัวให้มีความพอกินพอใช้ก่อนเรื่องอื่นเป็นสิ่งสำคัญยิ่งยวด เพราะผู้มีอาชีพและฐานะเพียงพอที่จะพึ่งตนเองได้ย่อมสามารถสร้างความเจริญ ในระดับสูงขึ้นต่อไป พระบรมราโชวาทในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ณหอประชุมมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เมื่อวันศุกร์ที่ 19 กรกฎาคม พุทธศักราช 2517
ค่ะ ในเรื่องนี้อาจารย์มีอะไรที่จะขยายความไหมคะ
คือการพึ่งตนเองเนี่ย มันเป็นหลักพื้นฐาน เป็นธรรมะขั้นพื้นฐานของ ถ้าอย่างศาสนาพุทธก็จะบอกว่าเลยว่า เราทุกคนน่ะ จะต้องพึ่งตนเองก่อนพึ่งผู้อื่นอยู่เสมอ เพราะว่าโดยหลักการแล้วเนี่ยโดยธรรมชาติ ถ้าเราไล่ย้อนไปตั้งแต่เราจำความได้ เราจะมีสัญชาตญาณอย่างหนึ่งที่เขาเรียกว่าเป็นสัญชาตญาณของการเอาตัวรอด ซึ่งบางครั้งเมื่อมนุษย์เกิดมาเนี่ย บางครั้งเนี่ยเราไม่ได้อยู่ในสายตาของพ่อแม่ตลอดเวลา เราจะต้องเรียนรู้ที่จะอยู่ได้ด้วยตนเอง เพราะฉะนั้น มันจึงมีสัญชาตญาณหลายอย่างที่เมื่อเราเผชิญภัย มันจะทำให้เกิดความที่เราจะต้องอย่างเช่นเด็กๆคลานไปอย่างเงี้ยครับ ไปเจอปลั๊กไฟ เอามือแหย่ปุ๊บ ถ้ามันไม่มีสัญชาตญาณนี้หมายถึงว่าโดนไฟดูด เราก็ต้องกระชัก ออกมาอย่างฉับพลันทันที เพราะฉะนั้นโดยพื้นฐานสัญชาตญาณพื้นฐานของมนุษย์เนี่ยเราจะถูกฝึกเราจะทำให้ เราจะอยู่กับสัญชาตญาณของการเอาตัวรอด เพื่อให้มีชีวิตรอดก่อนเป็นสิ่งแรกและการที่เราจะมีชีวิตรอดได้นั้นน่ะเราจะต้อง พึ่งพาตัวเองก่อนเป็นสิ่งอื่น และยุคสมัยนี้ที่อยากจะชวนน้องทัศน์คุยก็คือในการให้ของหรือว่าในการจัดสรรในการดูแลพี่น้องประชาชน ของคนไทยเนี่ยผมชวนมองเลยว่าทุกวันนี้เรามักจะพุ่งโฟกัสไปที่การให้สิ่งของ ช่วยเหลือดูแลประชาชน โดยที่บางครั้งในการให้นั้นน่ะ ถ้าเป็นการให้ลงไปที่ชุมชนเพื่อให้ชุมชนเข้มแข็งพึ่งพาตัวเองได้ มันก็จะเป็นสิ่งดีแต่มันมีการให้หลายสิ่งหลายอย่างซึ่ง ให้เพื่อให้เพียงเพื่อให้ประชาชน ได้ผ่านเหตุการณ์นั้นไปเพียงวันสองวัน คิดดูว่าระหว่างเราให้ ปลากับเราให้เบ็ดตกปลา ให้เพื่อให้เขาพึ่งตัวเองได้กับให้เพื่อเขามีกินมีใช้ไปวันๆอะไรมันจะยั่งยืนกว่า อันนี้คือส่วนที่ชวนน้องทัศน์มองหรือน้องทัศน์มีมุมมองในเรื่องนี้ ยังไงไหมครับ
อันนี้ถูกต้องค่ะก็เหมือนกับว่าการพึ่งตนเองก็เหมือนกับการที่เราศึกษาเล่าเรียนเนี่ยแหละค่ะ
ใช่
ที่ครูอาจารย์พ่อแม่สั่งสอนเราเพื่อที่จะให้เราสามารถที่จะพึ่งพาตนเองได้
ใช่
ค่ะให้เรามีความรู้เพื่อที่จะพึ่งพาตนเองให้ได้ก่อน
ใช่ใช่
เมื่อยืนได้ด้วยตนเองแล้วเราก็จะสามารถสร้างประโยชน์ให้กับผู้อื่นแล้วก็ประเทศชาติต่อไปได้ด้วย
ใช่เพราะเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่เรายังอยู่ในการพึ่งพิง ต้องอาศัย คุณพ่อคุณแม่อยู่เนี่ย เราก็จะไม่เข้มแข็งเราก็จะไม่แข็งแรงมากพอที่จะไป เป็นที่พึ่งของคนอื่น และเมื่อเราเข้มแข็งพอ ซึ่งการที่เราจะเข้มแข็งมากพอนั้นมันแปลว่าเราต้องผ่านการเรียนรู้การฝึกฝนการพัฒนาตัวเองจนแข็งแรงมากพอจึงจะเอาประสบการณ์ที่เราได้ผ่านจากการที่เราเข้มแข็งเติบโตมานั่นแหละ
ค่ะ
ไปถ่ายทอดบอกต่อได้ ซึ่งในข้อนี้เองเนี่ย ในยุคปัจจุบันเนี่ยก็จะสังเกตว่าหลายๆองค์กรในภาคธุรกิจเนี่ย เมื่อก่อนเขาจะมีกิจกรรมที่เขาเรียกว่าเป็น CSR
ค่ะ
CSR ก็คือเป็นกิจกรรมที่เขาเรียกว่าเป็นการคืนกำไรบางส่วนให้กับสังคมเป็นกิจกรรมเพื่อสังคม ซึ่ง กิจกรรม CSR ถ้า พวกเราคุ้นเคยกันก็จะเห็นว่าหลายบริษัทไปมอบของ ไปมอบ สิ่งของไปก่อสร้างวัตถุบางอย่างให้กับพี่น้องประชาชนหรือบางทีในพื้นที่ที่ทุรกันดาร
ค่ะ ค่ะ
ก็เอาอาหารไปมอบบ้างเอาผ้าห่มไปมอบบ้าง ซึ่งการทำกิจกรรมแบบนี้ มันก็คือการบรรเทาทุกข์เนาะมันเป็นการช่วยเหลือเป็นพื้นฐานเบื้องต้นแต่สิ่งที่ผมเคยไปเจอคนที่เขาทำกิจกรรมเพื่อสังคม
ค่ะ
ได้หลายองค์กร ทำกิจกรรมที่น่าสนใจมาก อย่างมีวิทยากรคนหนึ่งที่ผมเคย เชิญมา จัดกิจกรรมหรือมาบรรยายร่วมกัน ชื่อคุณหมอยี่หวา คุณหมอยี่หวาเนี่ยก็ทำกิจกรรมเพื่อสังคมแบบนี้เหมือนกันโดยรวมกลุ่มกับเครือข่าย เขาก็จะมีชื่อองค์กรของเขาแต่ผมจำชื่อองค์กรนี้ไม่ได้ วิธีการก็คือขึ้นไปที่ พี่น้องประชาชนที่ลำบากเดือดร้อนที่ห่างไกลความเจริญเหมือนกัน แต่วิธีการให้แตกต่างออกไปโอเคละตอนแรกเข้าไปให้เพื่อให้เด็ก หรือว่าให้พี่น้องในชุมชนน่ะได้มีความสุขหรือว่าไม่ได้มีอาหารการกินเพื่อเลี้ยงชีพในช่วงเวลาสั้นๆ แต่สิ่งที่ ทีมงานนี้เขาดูแลมากมากกว่านั้นคือไปดูว่าในพื้นที่นั้นน่ะเขาขาดแคลนอะไร
อืม
เช่น เขาปลูกพืชไม่ได้ ก็ไปศึกษาว่าที่เขาปลูกไม่ได้มันเพราะอะไร สภาพดินมันเปรี้ยวเกินไปหรือมันเค็มเกินไปหรือเปล่าก็เอามา หาวิธีการให้ความรู้ชาวบ้านว่าดินสภาพแบบนี้ถ้าจะแก้ให้มันสามารถเพาะปลูกได้เนี่ยจะต้องเติมอะไรเข้าไป เธอก็เรียกว่าเธอขึ้นลงในพื้นที่เดิมๆซ้ำๆ เป็นเวลาอยู่ประมาณเกือบๆ2 ปีหนึ่งคือเพื่อ ไปสอนชาวบ้านให้เพาะปลูกได้ ให้เลี้ยงสัตว์ได้ ให้สามารถต่อท่อ น้ำจากภูเขา ลงมาเป็นประปาชุมชนได้แล้วก็ให้สามารถ ขุดบ่อ สอนวิธีว่าขุดบ่อในพื้นที่บนภูเขาเนี่ยขุดบ่อยังไงให้มันสามารถเก็บน้ำได้อุ้มน้ำได้ ซึ่งปลายทางของเรื่องนี้ก็คือที่ทำไปก็เพื่อจะบอกว่า เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่เธอถอนตัวออกจากชุมชน ชุมชนต้องเข้มแข็ง และพึ่งตนเองได้ หรืออย่างโครงการล่าสุดที่ผมไปมาที่ บ้านพรานนก บ้านพรานนกตำบลโพสาวหารอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งชุมชนนี้ มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์สนับสนุนทุนส่วนหนึ่ง เพื่อทำโครงการลักษณะเนี้ยก็คือให้ชาวบ้านเนี่ย มารวมตัวกัน แล้วก็เรียกว่าเป็นวิสาหกิจชุมชน โดยที่เรามีการไปให้ความรู้แล้วก็ไปดูว่าพื้นฐานของเขาอะถ้าเขาจะต้องอยู่ได้แบบพึ่งพาตัวเอง เขาจะต้องทำอะไรบ้าง เพราะว่าในบันได ในของเศรษฐกิจพอเพียงขั้นแรกเนี่ย คือต้องพึ่งตัวเองได้ อันที่สองก็ต้องเกิดการรวมกลุ่มกัน และอันที่สามคือเมื่อองค์ความรู้ขยายตัวขึ้นเราก็เอาสิ่งที่เราเข้มแข็งและเติบโตขึ้นนั้นไปบอกกล่าวกับชุมชน ที่อื่น เราก็จะกลายเป็นชุมชนต้นแบบตอนนี้เราก็จะมีกลุ่มเรียกว่ากลุ่ม ศิษย์นายร้อยกลุ่มหนึ่งนะครับก็ไปรวมกลุ่มกันอยู่ที่ โพสาหารพรานนก เรียกว่าเป็นโพสาหารพรานนกโมเดลซึ่งพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ประวัติศาสตร์ด้วยเพราะว่าเป็นพื้นที่เดินทัพ ของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
อืม
ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาอันนี้คือรูปแบบการที่เรียกว่าทำโครงการเพื่อสังคมเพื่อสุดท้ายคือให้
ค่ะ
สังคมนั้นหรือชุมชนนั้นพึ่งตนเองได้
ให้ชุมชนนั้นเข้มแข็งด้วยตัวเอง
ใช่ครับ
ค่ะแล้วมันก็จะยั่งยืนกว่าการที่จะนำสิ่งของไปมอบให้หรือว่าไปสร้างถาวรวัตถุหรืออะไรก็ตามซึ่งบางทีไปสร้างไว้แล้วชาวบ้านอาจจะไม่มีความจำเป็นที่จะใช้
ใช่ อ่า มีหลายที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์ต่อ
ไม่ได้ดูแลพอไปถึงไม่นานก็เสื่อมโทรมลงมันก็กลายเป็นเสียเปล่าไป
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
ค่ะ แล้วก็นอกจากนี้อาจารย์ยังมีเรื่องอะไรที่จะนำเสนอเรื่องห้องเรียนไม่มียางลบ
ใช่ คืออ่านเรื่องนี้มาแล้วก็เห็นว่ามันอาจจะมีความสอดสัมพันธ์กับเรื่องหลักการทรงงานที่เราพูดถึงกันนะครับ
ใช่ไหมเรื่องนี้เป็นยังไงบ้าง ค่ะ
แล้วก็เป็นเรื่องที่ อ่านแล้วท่านผู้ฟังลองฟังดูว่าอ่านแล้วท่านจะมีความรู้สึกยังไงกันแล้วกันนะครับ ผมจะเล่าให้ฟัง
ค่ะ
เหตุการณ์ก็คือมีห้องเรียนห้องหนึ่งครับ คุณครูก็ได้กำหนดข้อตกลงกับเด็กๆทุกคนที่เข้ามาเรียนว่า ห้องเรียนของเราจะไม่มียางลบ เราจะไม่ใช้ยางลบกัน เด็กๆทุกคนก็ถามกลับมาทันที
แล้วทำยังไง
ว่าแล้วถ้าเราทำผิดเราจะใช้อะไรลบล่ะคะ
อาใช่ค่ะ
คุณครูก็บอกว่าเราไม่ต้องลบ หนูแค่ขีดกากบาทหรือทิ้งไว้ แล้วไปเขียนในส่วนอื่นของกระดาษแทน เด็กๆก็ไม่หมดคำถามก็ถามต่ออีกว่า ทำไมคุณครูถึงไม่อยากให้เราใช้ยางลบ ครูคนอื่นยังให้เราใช้ได้เลย ครูไม่อยากให้งานของเราออกมาสวยสวยงามเหรอคะ คุณครูตอบว่า สำหรับครู งานสวยไม่ได้ดูแค่ร่องรอยที่เราวาด แต่ดูความตั้งใจของเด็กๆและครูก็อยากให้เราได้เรียนรู้ รู้จักการระมัดระวังคิดก่อนทำคิดก่อนเขียนหรือวาด
อ๋อ ค่ะ
ข้อผิดพลาดของเรา เพื่อครั้งหน้าเราจะได้ไม่ทำผิดพลาดแบบเดิมอีก แล้วก็ให้ยอมรับในสิ่งที่ตัวเองทำ
อืม ค่ะอันนี้เป็นเรื่องที่ดีเลยคือหมายความว่า
ใช่
คือคนจะคิดว่าทำผิดไปเดี๋ยวก็ลบได้น่ะทำผิดไปคนอื่นคงไม่เห็นหรอก
ใช่ อ่า
แต่อันเนี้ยคือพออาจารย์บอกว่า ไม่ให้ลบแหละพอไม่ให้ลบเสร็จ คือพอทำผิดไปเสร็จแล้วมันจะเห็นชัดเจนเลยว่า
ใช่
เนี่ยเธอทำผิดมากี่ครั้ง
ใช่
อันเนี้ยเหมือนเป็นการฝึกให้นักเรียนมีสติแล้วก็ไม่วู่วามอะนะคะเวลาคิดอะไรก็คิดให้มันละเอียดรอบคอบ ใช่ไหมคะ
ใช่
ผลงานมันก็จะได้สมบูรณ์โดยที่ไม่มีบาดแผลจริงๆแล้วเรื่องเนี้ยคล้ายๆกับเรื่องตอกตะปูบนกำแพง
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมคะ
ทีนี้พอครูมีกติกาแบบนี้เนี่ย ในขณะที่พอให้เด็กลงมือทำตอนที่เด็กกำลังวาดภาพอยู่เนี่ยก็มีเด็กผู้หญิงคนพูดคนหนึ่งอะพูดขึ้นมาว่าครูคะหนูอยากได้ยางลบหนูวาดผิด
อืมอืม
ครูก็ตอบกลับมาว่าไม่เป็นไร หนูวาดตรงอื่นหรือหนูจะใช้ขีดกากบาททิ้งก็ได้นะ เด็กผู้หญิงก็ธรรมชาติเนาะ
อืม
อยากได้ของตัวเองสวยงาม
รักสวยรักงาม
ไม่เอาหนูจะเอาภาพ ไม่เอาอะภาพหนูไม่สวย งั้นหนูขอกระดาษแผ่นใหม่เลยดีกว่า เธอก็ทิ้งภาพ ที่มีทั้งบ้านภูเขาทะเลแล้วก็จุดที่เธอทำพลาดนั้นเล็กนิดเดียวอะ
อืม
เป็นเพียงเส้นยึกยือที่เธอตั้งใจจะวาดเป็นคลื่นแต่ว่าพอคลื่นที่วาดเนี่ยระดับความสูงต่ำมันไม่เสมอแบบที่เธอต้องการ
อืม อ๋อ
ซึ่งจริงๆมันเล็กมาก
แต่ก็สวยงามและ
ใช่
อืม
ทีนี้เธอทำไงครับ ครูก็ตอบเธอว่าครูขอโทษนะ ห้องนี้ไม่มียางลบ และครูก็คิดว่าหนูวาดมาตั้งเยอะแล้วน่าเสียดายที่หนูจะทิ้งภาพนี้ไป หนูลองวาด เส้นนั้นอ่ะให้เป็นอย่างอื่นดูไหม
อืม
ครูก็เรียกว่าใช้กุศโลบายให้เด็กคิดแบบนี้ครับเด็กหญิงก็คิดอยู่แป๊บหนึ่งแล้วก็บอกว่า หนูจะลองวาดเป็นเรือ ต่อจากเส้นนี้ได้ไหม
อืม
ครูก็บอกเอ้ยก็เป็นความคิดที่ดีนะ
มันมีความคิดสร้างสรรค์
ลองวาดดูลองวาดดู เด็กหญิงก็ลองวาดเส้นนั้นต่อเติมจากเส้นที่ผิดพลาด จากคลื่นที่มันเส้นมันเลยขึ้นไปกลายเป็น เป็นภาพเรือ
อืม
อย่างที่ครูบอกไว้ แล้วก่อนหมดชั่วโมงเด็กหญิงก็เดินเข้ามาหาครู แล้วก็บอกว่าต่อไปนี้หนูจะไม่ใช้ยางลบแล้วทั้งที่บ้าน
เออทำไมอะคะ
และที่โรงเรียน
ครูก็บอกว่าอะไรถึงทำให้หนูเปลี่ยนใจคะ
เด็กคนนั้นก็ตอบว่าก็หนูลองวาดแก้เส้นที่หนูวาดผิดไปอ่ะ กลายเป็นว่ามันสวยงามกว่าเดิมอีก
อืมครูก็บอกว่านั่นสิหนูทำในสิ่งที่หนูทำพลาดกลายเป็นส่วนที่เติมเต็มภาพให้สวยงามมากๆเลยนะคะ
ใช่ เส้นที่มันดูเกินมาน่ะมันกลายเป็นเส้นที่มันเติมเต็มทำให้ภาพมันสวยงามขึ้น
อื ม
แล้วครูรู้ไหมว่าเด็กคนนั้นวาดอะไร
ครูก็ตอบอย่างเถนตรงบอกว่าภูเขาบ้านเมฆทะเลมีปลาปูสายรุ้งเรือแล้วก็มีคนบนเรือด้วย
เด็กก็ถามอีกว่ามีอะไรอีกไหม
น้ำกับท้องฟ้าค่ะ
สิ่งที่เด็กหญิงตอบน่าทึ่งมากครับ
ค่ะ
เด็กหญิงบอกว่าความสุขค่ะ
อืม
หนูวาดทุกอย่างหนูวาดไปยิ้มไป
ลึกซึ้ง
เห็นไหมครับ พอเขายอมรับในสิ่งที่เขารู้สึกว่าเมื่อก่อน เส้นมันเกินมาเขาอาจจะอยากลบมาลบทิ้งแล้วก็ มาเพียรวาดให้เป็นคลื่นใหม่แต่พอเขาไม่ลบเส้นเดิมที่มันเกินขึ้นมาในทิ้ง เส้นนั้นกลายเป็น เกิดจินตนาการใหม่เป็นภาพเรือเป็นภาพท้องทะเลเป็นภาพ
อืม
ท้องฟ้า
สวยกว่าเดิมอีก
สวยกว่าเดิมอีกและที่สำคัญคือเด็กมีความสุข
อืม ใช่ค่ะ
เพราะ มันไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนั้นเสมอไป
ค่ะ
ทำให้เขารู้สึกได้เรียนรู้อะไรอีกหลายๆอย่าง
ใช่
นะครับ
อันนี้ก็เป็น ข้อคิดที่ว่าชีวิตจริงเราไม่มียางลบนะคะ ถ้าทำผิดพลาด ทางออกก็มีแค่เราจะเผชิญกับปัญหาและพยายามแก้มันอย่างเต็มที่ เมื่อเราทำเต็มที่แล้วเราก็ควรที่จะยอมรับแล้วก็ก้าวข้ามผ่านมันไป สุดท้ายสิ่งที่เราควรมีในชีวิตก็คือการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขบนความไม่สมบูรณ์แบบนั่นเอง
อันนี้มันสำคัญมากๆเลย
ค่ะ
เพราะบางคนต้องการความสมบูรณ์แบบ มากๆแล้วพอมันไม่ได้อย่างนั้นก็เป็นความทุกข์ และที่สำคัญคือความสมบูรณ์แบบมันไม่มีอยู่จริงนะครับ
อืม ค่ะใช่
ใช่ไหมครับ
อาจารย์ช่วยสรุป
ใน เพราะฉะนั้นในเรื่องเล่าเรื่องนี้มันก็ทำให้เราได้เรียนรู้หลายอย่างเลย ถ้าเด็กไม่มียางลบสิ่งแรกที่จะเกิดกับเด็กได้คือเด็กจะต้องคิดก่อนลงมือทำซึ่งในเรื่องนี้มันใช้ได้กับทุกเรื่องราวเลยไม่ว่าจะการใช้ชีวิตประจำวันมันไม่ใช่แค่เรื่องภาพวาดอีกต่อไป
ค่ะ
เรื่องอื่นนะครับน้องทัศน์เห็นอะไรบ้าง
ก็คือการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าค่ะแล้วก็ฝึกความยืดหยุ่น
อืม
ค่ะ
ใช่ครับ
เพราะว่าถ้าเรามียางลบเนี่ยเราจะไม่มีโอกาสฝึกแก้ปัญหานะคะเพราะว่าเราจะลบปัญหานั้นทิ้งแทนที่จะคิดว่าเราจะวาดหรือว่าเขียนปรับแก้เป็นอย่างไรแทน
ใช่ บางทีชีวิตเรามันเกิดมาอีกแบบหนึ่งเราคิดแบบหนึ่งแต่พอมันเป็นอีกแบบหนึ่งแล้วเราปรับเติมแล้วก็ยืดหยุ่นกับสิ่งนั้นได้
ค่ะ
เราก็จะมีความสุขมากขึ้น ข้อต่อมาคือมันทำให้เรารู้ว่า ข้อผิดพลาด เรามีโอกาสทำมันให้เกิดขึ้นได้แต่ที่สำคัญคือเราจะต้องไม่ผิดซ้ำ
อืมไม่ควรทำให้ซ้ำ
เพราะเมื่อเด็กได้เรียนรู้ว่าเขาวาดเส้นเกินไปแล้วเขาแก้เป็นอย่างอื่นไปแล้วเนี่ยในการวาดครั้งต่อไปเนี่ย เขาก็จะระมัดระวังมากขึ้นนะครับ
ค่ะ และข้อต่อไปก็คือ ยอมรับในข้อผิดพลาดแล้วก็ก้าวต่อไปนั่นเองค่ะ
ซึ่งข้อนี้ก็สำคัญเนาะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราหลายคนรับไม่ได้ว่า เราไม่ต้องการทำผิดอ่ะ เราไม่ต้องการผิดพลาดซึ่ง ในอีกทางหนึ่งคือ ความผิดพลาดมันเป็นธรรมดา ของมนุษย์ปุถุชน
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อมีข้อนี้แล้วมันก็จะนำมาถึงข้อสุดท้าย
ข้อสุดท้าย การใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับสิ่งที่เรามี สิ่งที่เราเป็นและปัจจุบันที่เราอยู่นั่นเองค่ะ
ครับก็เชิญชวนท่านผู้ฟังได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับสิ่งที่เรามีในปัจจุบัน
ใช่ค่ะเราก็เอาข้อคิดนี้ลองไปปรับใช้กับชีวิตแล้วก็ขอให้ ทุกท่านเนี่ยโชคดีแล้วก็มีความสุขกันทุกๆคนเลยนะคะ
ครับ
ค่ะสำหรับในวันนี้นะคะเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยก็หมดลงอีกแล้วนะคะ
ครับ
ดิฉันพันโทหญิงทัศนีอุ่นเจริญ
ผมพลตรีนเรศ ทากูลโกราครับ
เราทั้งสองคนขออนุญาตจบรายการแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เนื่องในวันทหารผ่านศึกประจำปี 2567 องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกในพระบรมราชูปถัมภ์กำหนดจัดพิธีและกิจกรรมต่างๆ ระหว่างวันที่ 30 มกราคม ถึงวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2567 เพื่อรำลึกถึงวีรกรรมความกล้าหาญของทหารผ่านศึก รวมทั้งเชิดชูเกียรติทหารผ่านศึก ให้เป็นที่ประจักษ์แก่ประชาชนชาวไทย โดยประกอบพิธีทางศาสนาทั้ง 3 ศาสนา ได้แก่ ศาสนาพุทธ ศาสนาคริสต์ และศาสนาอิสลาม และในวันเสาร์ที่ 3 กุมภาพันธ์ 2567 ซึ่งเป็นวันทหารผ่านศึก เวลา 6:30 น.จัดขบวนเดินพาเหรดของทหารผ่านศึกใน 6 กรณีสงคราม และขบวนนักรบนิรนาม 3 สั 33 ออกเดินขบวนจากองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก ไปยังอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ เวลา 7:45 นาทีประกอบพิธีวางพวงมาลา เพื่อสดุดีและรำลึกถึงวีรกรรมความกล้าหาญของทหารผ่านศึก เวลา 9:30 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรี เป็นผู้แทนพระองค์วางพวงมาลา เชิดชูเกียรติทหารกล้า 3 กุมภาพันธ์ วันทหารผ่านศึก